มา part ต่อไปเป็นการเคลื่อนที่แนวดิ่ง อ่ะ นิยามแรกที่ต้องรู้ของเรื่องแนวดิ่ง อันที่หนึ่งคือการเคลื่อนที่แนวดิ่งคือการเคลื่อนที่แนวตรงแบบหนึ่งคือใช้สี่สูตรเหมือนกัน v เท่ากับ u บวก at อะไรอีก s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองแล้วก็ s เท่ากับ v บวก u ส่วนสองคูณ t อันนี้ที่มาจากกราฟอีกอันหนึ่งใช้ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง as อันนี้มาจากงานพลังงานอ่ะเพิ่มเติมของเรื่องแนวดิ่งมีแค่คำเดียวคือ A ของแนวดิ่งคือแรงโน้มถ่วงมีทิศลงเท่านั้น ไม่ว่าวัตถุจะวิ่งแบบไหนแรงโน้มถ่วงมีทิศพุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางโลกอย่างเดียว ตรงไหนก็ได้ทิศพุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางโลกอย่างเดียวอันนี้คือนิยามอันที่หนึ่ง จบเริ่มดูโจทย์กันมา โยนก้อนหินขึ้นไปในแนวดิ่งจนถึงจุดสูงสุดสิบสองเมตรโยนขึ้นไปจุดสูงสุดอยู่นี่ตรงนี้เป็นสิบสองเมตรคำว่าจุดสูงสุดคือลูกหินมันจะหยุดนิ่งแล้วกำลังจะตกลงมาถูกไหมถ้ามันยังไม่หยุดแปลว่ามันยังไม่สูงสุดยังวิ่งต่อไปเรื่อยๆแต่คำว่าสูงสุดคือ v เป็นศูนย์ คือมันหยุดแล้วเดี๋ยวมันจะตกลงมาอันนั้นเรียกจุดสูงสุดเขาถามว่า ก้อนหินหยุดนิ่งก่อนตกลงมาจุดสูงสุดมีความเร่งเท่าไหร่มีความเร่งจำได้ป่ะความเร่งของเรื่องแนวดิ่งมันคือ g ตัวเดียวก็คือ a นั่นแหละ เท่าไหร่สิบเมตร per sec square ทิศลงแค่นั้นเองหรือหรือหรือจะตอบ เก้าจุดแปด ก็ได้แล้วแต่เขากำหนดมาสองตัวนะ ต่อไปปึ๊บ วัตถุ A กับ B มีมวลเท่ากันตกจากที่สูง ศูนย์จุดห้า และหนึ่งเมตรอันนี้ A ตกลงมาปึ๊บนี่ B ตกลงมาปึ๊บอันนี้สูง ศูนย์จุดห้า เมตรอันนี้สูงหนึ่งเมตรในขณะที่ตกเกือบถึงพื้นคืออยู่ตรงนี้ทั้งคู่ ข้อใดไม่ถูกต้อง B มีเร่งมากกว่า A เรื่องนี้พูดถึงความเร่งจำได้ไหมแนวดิ่งทั้งหมดมีความเร่งเท่ากันทุกจุดและก็ทิศเดียวกันความเร่งไม่เคยเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนแทน ความเร็วนะ A เท่ากันแต่ความเร็วอ่ะไม่เท่ากันโอเคเปล่า A เท่าแต่ความเร็วไม่เท่านะ อ่ะอันนี้คือสิ่งที่ต้องรู้อย่างแรกเลยก็คือ A หรือความเร่งของเรื่องแนวดิ่งมันคือค่าแรงโน้มถ่วงโลกมีทิศลงเสมอ